อ่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการสู้ boss fight หมาป่าช่วง chapter ที่เจ็ดนะครับปลายๆเลย บอสหมาป่าที่มันถือเคียวอะ วิธีสู้อะสู้แบบง่ายๆอะคือผมจะใช้ดาบคู่ การที่เราใช้ดาบคู่อะให้กดท่าขึ้น ขึ้นแล้วก็กดสามเหลี่ยมค้าง กดขึ้นด้วยนะพร้อมกัน สามเหลี่ยมค้าง ทำลูปไปเรื่อยๆครับ จะทำได้ก็ต่อเมื่อ เราเจอช่องว่างมัน ช่องว่างมัน ที่แบบว่า จังหวะสวนอะ สวนที่แบบช่องว่างเยอะๆอะถ้าช่องว่างมันเยอะแล้วเรากดปุ๊บ แล้วถ้ามันกระตุกอะ ให้เรากด อยู่ไปเรื่อยๆท่าเดิมเลย ขึ้นสามเหลี่ยมค้างขึ้นสามเหลี่ยมค้างทำไปเรื่อยๆเลยวนๆกัน พอพอขึ้นสามเหลี่ยมค้างขึ้นสามเหลี่ยมค้างเสร็จถ้าถ้ามันจะหมดตอนที่สามคิดอะขึ้นสามเหลี่ยมค้างแล้วก็กดต่อเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูวิธีกัน เนี่ยพอหลบ อันนี้ไม่มีช่องว่าง นี่นี่จังหวะมีช่องว่างแล้ว มันจะเป็นบางท่าที่เราใช้ได้ ใช้สวนได้เนี่ยถ้ามันกระตุกอย่างเงี้ยทีนึงอะ หมาป่าหน้าสั่นเมื่อไหร่อะเออเราก็กดต่อได้เลยแต่ถ้ามันไม่กระตุกอะเราก็ หลบก่อนทำอะไรก่อน โอเคครับก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ